มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจ หนุ่มตายแล้วฟื้น เผยครั้งนี้รุนแรงมาก บอกโชคดีนะคะ ที่ตำรวจหันมาเห็น จากกรณีที่ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีนะคะ รับแจ้งเหตุพบ ศพนายระเมศ จันทโก อายุ ยี่สิบ ปี เสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำบ้านพักในพื้นที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การกำลังห่อศพอยู่ จู่ๆนะคะ นายระเมศได้กลับมาหายใจแล้วก็ลืมตามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าหน้าที่จึงเร่งนำตัวส่งยังโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ สิบสาม สิงหาคมผู้สื่อข่าวนั้นได้เดินทางไปที่บ้านของนายระเมศ โดยได้พบพ่อกับแม่และพี่สาวของนายระเมศนะคะ รวมถึงบรรดาญาติๆที่มารวมตัวกันอยู่ที่บ้านอย่างหนาแน่นค่ะ โดยที่นายระเมศเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่ตนเองกวาดบ้านชั้นบนเสร็จก็เกิดรู้สึกปวดท้อง จึงเดินมาเข้าห้องน้ำตามปกตินะคะ แต่ว่าเกิดอาการท้องผูกถ่ายไม่ออก จึงทำให้นั่งอยู่นานเกือบชั่วโมงค่ะ จนรู้สึกอ่อนเพลียหมดแรงแล้วก็หายใจไม่สะดวก จึงตัดสินใจเอาหัวไปพิงกับกำแพงห้องน้ำเพื่อจะพักร่างกายสักครู่ จากนั้นก็หมดสติจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มาเริ่มรู้สึกตัวอีกครั้งตอนที่ได้ยินเสียงคนหลายคนตะโกนเอะอะโวยวาย แต่ผมก็ยังไม่สามารถลืมตาหรือว่าพูดอะไรได้ ซึ่งขณะนั้นผมรับรู้ได้ทุกอย่าง ทั้งช่วงที่มีการพลิกตัวของผมไปมาแล้วก็ยกร่างใส่ผ้าห่อศพ ผมลืมตาได้ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังห่อศพแล้วก็เตรียมนำร่าง ไปเข้าโรงเย็นเพื่อเก็บรักษาแล้วก็รอส่งไปยังชันสูตร โชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหันมาเห็นผมลืมตา จึงแจ้งให้แพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำการตรวจร่างกายผมอีกครั้ง นายระเมศกล่าวค่ะ เมื่อพบว่ามีชีพจรจึงรีบนำตัวส่งยังโรงพยาบาลจนทำให้ตนเองรอดชีวิตมาได้ดังกล่าว ทั้งนี้ช่วงที่ตนหมดสติไปนั้นไม่ได้ฝันหรือว่าเห็นสิ่งใดๆ เป็นเหมือนคนที่หลับลึกเท่านั้นเอง ที่ผ่านมาตนไม่เคยมีอาการวูบเช่นนี้มาก่อน อาจจะมีอาการเหนื่อยล้าจนลืมตาไม่ขึ้นบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดและตนก็โชคดีมากที่ฟื้นกลับมา มีชีวิตอีกครั้ง ทางด้านนางนุสราจันทโกแม่นายระเมศกล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ป้านายระเมศนะคะได้โทรศัพท์มาแจ้งให้ตนทราบว่าลูกชาย เสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำ เมื่อทราบข่าวจึงรีบขับรถจากอำเภอสังขบุรี เพื่อจะมาให้ทันได้กอดลูกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะนำศพไปส่งยังโรงพยาบาลค่ะ ขณะกำลังขับรถมุ่งหน้ามายังตัวเมืองกาญจนบุรีนะคะท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก แม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานกับพ่อปู่เขาใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ให้ช่วยเหลือลูกของแม่ด้วย จากนั้นป้าก็โทรกลับมาบอกว่าลูกชายได้ฟื้นคืนชีพกลับมา ทำให้แม่รู้สึกตกใจแล้วก็งุนงงไปอย่างมากไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่ว่าในใจลึกๆก็รู้สึกดีใจมากๆแม่จึงพยายามขอที่จะพูดคุยกับลูกแต่ยังไม่สามารถทำได้ เนื่องจากลูกเองอยู่ในการดูแลของแพทย์นางนุสรากล่าวค่ะ นางนุสรานะคะกล่าวว่าสำหรับนายราเมศนั้นมีอาการป่วยด้วยโรคผนังกั้นหัวใจห้องบนรั่วตั้งแต่เกิดนะคะ และได้ทำการผ่าตัดเมื่อตอนอายุห้าขวบทำให้มีสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง ประกอบกับช่วงเกิดเหตุนะคะนายราเมศนั้นพักผ่อนน้อยเพราะว่าใช้เวลาในการเล่นเกมแล้วก็ทำคอนเทนต์ YouTube ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นค่ะ นางนุสรานะคะกล่าวว่าการได้ลูกชายกลับมาในครั้งนี้คล้ายเป็นของขวัญวันแม่ชิ้นใหญ่ ที่ตนได้รับในชีวิตจากนี้ไปก็เตรียมที่จะพาลูกไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นจะให้ลูกบวชให้ได้หนึ่งพรรษาเพราะว่าลูกก็มีอายุถึงเกณฑ์บวชแล้วนะคะจึงอยากให้ลูกได้บวชได้สมกับที่ได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ